ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยังคงเป็นการแนะนำถั่วกันนะคะ วันนี้เรามาดูถั่วที่ขายดีติดอันดับถามพนักงาน ประจำชั้นนะคะ ประจำที่จัดของนะคะ บอกว่าถั่วนี้เนี่ยขายดีมากเลย เป็นถั่วที่ ในหนึ่งซองนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยถ้าเราแกะออกมา มันจะมีทั้งหมดห้าห่อนะคะ เป็นห่อเล็กๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พกพาสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูนะคะว่าในหนึ่งซองมัน ในหนึ่งซองเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะ
มีอะไรบ้างใช่ไหม
แล้วก็จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องถามน้องเฮียงดูนะคะ อ่านี่นะคะนี่คือหนึ่งซองพอดีเลยนะคะหนึ่ง หนึ่งครั้งอะค่ะกินเสร็จก็ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระตั้งแต่เม็ดทานตะวันเม็ดฟักทองนะคะมะม่วงหิมพานต์ถั่วเหลืองเม็ดอัลมอนด์แล้วก็
จะมีหลากหลายต่อนะคะ
ลูกเกดนะคะอ้าวน้องเฮียงลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
อืมชิมทุกอัน
มีความกรอบ
ชิมอัลมอนด์ก่อน
มีอะไรอยู่ไหมคะ
อืมกรอบ
เนี่ยโอ้ได้ยินเสียงเลยนะคะกรุบกรอบกรุบกรอบ
กรอบมากเลยนะคะกรอบทุกอย่างต้องกินพร้อมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนั้นลองแล้วกินกินทุกกินกินแบบ
ก็
กินพร้อมกันทุกทุก
ทุกทุกทุกตัวเลยค่ะก็อันนี้นะคะเรียกได้ว่าถ้าลูกค้านะคะเดินทางหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะพกพาไปได้หนึ่งกล่องนะคะหนึ่ง
อ่าอืม
หนึ่งกล่องมีห้าห่อนะคะก็ราคา ห้าสิบสี่บาทนะคะค่ะ แล้วก็เป็นถั่วที่ขายดีด้วยนะคะเนื่องจากว่าเป็นไงคะหลังจากที่ได้ชิมแล้ว
พอดีมันมีลูกเกดไง
อ่า
มือชอบหวาน
ซึ่งมันเป็นความหวานนะคะความหวานจากธรรมชาติแล้วก็เป็นหลากหลายนะคะเราก็ไม่ต้องไปซื้อเป็นห่อใหญ่ๆอันนี้รวมเป็นห่อเดียวเท่านั้นขนาดกินหนึ่งครั้งพอดีเลยนะคะ
อืม
ถ้าท่านใดสนใจก็ขอเชิญได้เลยนะคะสามารถที่จะซื้อให้เอ่อเวลาเดินทางนะคะสะดวกพกพาค่ะขอบคุณค่ะ